กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่ก็มาอ่านพระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ ยี่สิบห้า หน้าที่ เก้าสิบสี่ ชุณหสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวรุวันกันทระกะนิวาปสถานใกล้กรุงราชคฤห์สมัยนั้นแลท่านพระสารีบุตรและท่านพระโมคคัลลานะ อยู่ที่กะโปตะกันทราวิหารก็สมัยนั้นท่านพระสารีบุตรมี ผมอันปงแล้วใหม่ๆนั่งเข้าสมาธิอย่างหนึ่งอยู่กลางแจ้งในคืนเดือนหงาย ก็สมัยนั้น ยักษ์สองสหายออกจากทิศอุดรไปยังทิศทักษิณด้วยกรณีกิจบางอย่างได้เห็นท่านพระสารีบุตรมีผมอันปงแล้วใหม่ๆนั่งอยู่กลางแจ้งในคืนเดือนหงายครั้งแล้วยักษ์ตนหนึ่งได้กล่าวกับยักษ์ผู้เป็นสหายว่าดูกรสหายเราจะประหารที่ศีรษะแห่งสมณะนี้ เมื่อยักษ์นั้นกล่าวอย่างนี้แล้วยักษ์ผู้เป็นสหายได้กล่าวกับยักษ์นั้นว่าดูกรสหายอย่าเลย ท่านอย่าประหารสมณะเลยดูกรสหายสมณะนั้นมีคุณยิ่งมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก แม้นครั้งที่สองแม้นครั้งที่สามยักษ์นั้นก็ได้กล่าวกับยักษ์ ผู้เป็นสหายว่าดูกรสหายเราจะประหารที่ศีรษะแห่งสมณะนี้แม้นครั้งที่สามยักษ์ผู้เป็นสหายก็ได้กล่าวกับยักษ์นั้นว่าดูกรสหาย อย่าเลยท่านอย่าประหารสมณะเลยดูกรสหายสมณะนั้นมีคุณยิ่งมีฤทธิ์ มากมีอานุภาพมากลำดับนั้นแลยักษ์นั้น ไม่เชื่อยักษ์ผู้เป็นสหายได้ประหารที่ศีรษะแห่งพระสารีบุตรเถระยักษ์นั้น พึงยังพญาชะ ยักษ์นั้นพึงยังพญาช้างสารสูงตั้งเจ็ดศอกหรือแปดศอกให้จมลงไป ก็ได้หรือ พึงทำลายยอดภูเขาใหญ่ก็ได้ด้วยการประหารนั้น ก็แลยักษ์นั้นกล่าวว่าเรา ย่อมเร่าร้อนแล้วได้ตกลงไปใน ตกลงไปสู่นรกใหญ่ในที่นั่นเองท่านพระโมคคัลลานะได้ เห็นยักษ์นั้นประหารที่ศีรษะแห่งพระสารีบุตรด้วยจักขุเพียงดังทิพย์อันบริสุทธิ์ล่วงจักขุของมนุษย์ แล้วเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรครั้งแล้วได้ถามท่านพระสารีบุตรว่าดูก่อนอาวุโสท่านพึง อดทนได้หรือพึงยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ทุกอะไรอะไรไม่มีหรือท่านพระสารีบุตรตอบว่าดูกรอาวุโสโมคคัลลานะ ผม พึงอดทนได้พึงยังอัตภาพให้เป็นไปได้แต่บนศีรษะของผม มีทุกข์นิดหนึ่ง ดูกรอาวุโสสารีบุตรน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแล้วท่านพระสารีบุตร มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากยักษ์ตนหนึ่งได้ประหารศีรษะของท่านในที่นี้การประหารเป็นการประหารใหญ่เพียงนั้น ยักษ์นั้นพึงยังพญาช้างสารสูงตั้งเจ็ดศอกแปดศอกให้จมลงไปก็ได้หรือ พึงทำลายภูเขาใหญ่ก็ได้ด้วยการประหารนั้นก็แลท่านพระสารีบุตรได้กล่าวอย่างนี้ว่าดูกรอาวุโส โมคคลานะผมพึงอดทนได้พึงยังอัตภาพให้เป็นไปได้แต่ศีรษะของผมมีทุกข์หน่อยหนึ่ง ดูกรอาวุโสโมคคัลลานะน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแล้วท่านพระโมคคัลลานะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากที่เห็นยักษ์ส่วนผมไม่เห็นแม้น ซึ่งปีศาจผู้เล่นฝุ่นในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคได้สดับการเจรจาปราศัย เห็นปานนั้นแห่งท่านพระโมคคัลลาโมกพระมหา นาคทั้งสองนั้นด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์อันบริสุทธิ์โสตธาตุของมนุษย์ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้วได้เปล่งอุทาน นี้ในเวลานั้นว่าจิตของผู้ใด เปรียบด้วยภูเขาภูเขาหินตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดไม่โกรธเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งการโกรธเคืองจิตของผู้ใดอบรมแล้วอาจ อย่างนี้ทุกข์จักถึงผู้นั้นแต่ที่ไหน นาคสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณโฆสิตารามใกล้เมืองโกสัมพีก็สมัยนั้นแล พระผู้มี พระภาค เรือนกรนอยู่ด้วยภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอันมาตย์ของพระราชาเดียรถีสาวกแห่งเดียรถีประทับอยู่ ลำบากไม่ผาสุกลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาค ทรงดำริว่าบัดนี้เราแลเกลื่อนกลนอยู่ด้วยภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชา มหาอมาตย์ของพระราชาเดียรถีสาวกแห่งเดียรถีอยู่ลำบากไม่ผาสุก ถ้ากระไร เราพึงหลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียวเถิดครั้งนั้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงอันตรวาสก แล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังเมืองโกสัมพีครั้งเสด็จเข้าไป เที่ยวบิณฑบาตในเมืองโกสัมพีเสด็จกลับจากบิณฑบาตภายหลังภัตแล้วทรงเก็บเสนาสนะด้วยพระองค์เองทรงถือบาตรและจีวรไม่ทรงบอกลา อุปถากไม่ทรงบอก เล่าภิกขุสงฆ์พระองค์เดียวไม่มีเพื่อนสองเสด็จหลีกจาริกไปทางป่า สิไรยกะเสด็จจาริกไปโดยลำพังถึงป่าสิไรยกะแล้วได้ยินว่าณที่นั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ควงไม้ ภัททสาละในราวไพรรัก ขิตวันในป่าปาริไร ยกะแม้นพญาช้าง เชือกหนึ่งเกลื่อนกลอยู่ด้วยเหล่าช้างพายช้างพังช้างสะเทินลูกช้างกินหญ้าที่ช้างทั้งหลายเล็ม ยอดเสียแล้วและช้างทั้งหลายกินกิ่งไม้ที่พระยาช้างหักลง ลงพญาช้างนั้นดื่มน้ำที่คุณ และเมื่อพญาช้างนั้นลงและขึ้นจากน้ำ เราช้างพังเดินเสียดสีกายไปพญาช้างนั้นเกลื่อนกลนอยู่ลำบากไม่ผาสุกลำดับนั้นแลพญาช้างนั้นดำริว่าบัดนี้เราแลเกลื่อนกลอยู่ด้วยเราช้างพายช้างพังช้างสะเทินลูกช้างเรากินหญ้าที่ช้าง ทั้งหลายเล็มยอดเสียแล้วและช้างทั้งหลาย กินกิ่งไม้ที่เราหักลงหักลงเราดื่มน้ำขุ่นและเมื่อเราลงและขึ้นจากน้ำเหล่าช้างพังทั้งหลายเดินเสียดสีกายไปเราเกลื่อนกลอยู่ลำบากไม่ผาสุกถ้ากระไรเราพึงรีกออกจากโขงอยู่แต่ผู้เดียวลำดับนั้นแลพญาช้างนั้น หลีกออกจากโขงแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่ควงไม้ ภัทรสาระในราวป่ารักขิตวันณป่า ลีละยกะที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ได้ยินว่าพญาช้างนั้นกระทำประเทศที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในลักขิตะ วันนั้นให้ ปราศจากของเขียวและ เข้าไปตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้สำหรับพระผู้มีพระภาคด้วยงวงครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงหลีกเร้นอยู่ในที่ลับ ทรงเกิดความปริวิตกแห่งพระทัยอย่างหนึ่งว่าเมื่อก่อนเราแลเกลื่อนกลอยู่ด้วยภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอมาตย์ของพระราชาเดรัจฉีสาวกแห่งเดรัจฉีเราเกลื่อนกลอยู่ ลำบากไม่ผาสุกบัดนี้เรานั้นไม่เกลื่อนกลอยู่ด้วยภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอมาตย์ของพระราชาดิรถีสาวกแห่งเดรัจฉี เราไม่เกลื่อนกล เป็นอยู่สุขสำราญพญาช้างนั้นเกิดความปริวิตกแห่งใจอย่างนี้ว่าเมื่อละเมื่อก่อนเราแลเกลื่อนกลอยู่ด้วยเราช้างพายช้างพังช้างสะเทินลูกช้าง เรากินหญ้าที่ช้างทั้งหลายเล็มยอด เสียแล้วและช้างทั้งหลาย กินกิ่งไม้ที่เราหักลงเราดื่มน้ำที่ขุ่นและเมื่อเรา ลงและขึ้นจากน้ำช้างพังทั้งหลายเดินเสียดสีกาย ไปเราเกลื่อนกลอยู่ด้วย อยู่ ลำบากไม่ผาสุกบัดนี้เราไม่เกลื่อนกลอยู่ด้วยเราช้างพายช้างพังช้างสะเทินลูกช้างเราไม่กินหญ้าที่ช้างทั้งหลายเล็มยอดแล้ว และช้างทั้งหลายไม่กินกิ่งที่เราหัก ลงเราดื่มน้ำที่ไม่ขุ่นและเมื่อเราลงและขึ้นจากน้ำช้างพังทั้งหลายก็ไม่เดินเสียดสีกายไปเราเกลื่อนกลอยู่เป็นสุขสำราญลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบความสงัดกายของพระองค์และทรงทราบความปริวิตกแห่งใจของพญาช้างนั้นด้วยพระหฤทัยแล้วทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าจิตของพญาช้างผู้นี้มีงา เช่นกันงอน รถนี้ย่อม สมกับจิตที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐเพราะพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวทรงยินดีอยู่ในป่า ปิณโฑลภารทวาชสูตรข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถีก็สมัยนั้นแล ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะผู้ถือเอาอยู่ป่าเป็นวัดถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด ทรงถือผ้าบังสกุลเป็นวัดทรงถือไตรจีวรเป็นวัดมีความปรารถนาน้อยสันโดษชอบสงัดไม่คลุกคลีด้วยหมู่ปรารภความเพียรผู้มีวาทะ กำจัดมันประกอบในอธิจิตนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงอยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคได้ทรงเห็นท่านพระ ปิณโฑลภารทวาชะผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัดอยู่ในที่ไม่ไกลลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้วทรงเปล่งอุทาน นี้เวลานั้นว่าการไม่ว่าร้ายกันหนึ่งการไม่เบียดเบียนกันหนึ่งการสำรวมในพระปาติโมกข์หนึ่ง ความเป็นผู้รู้จักประมาณในพัดหนึ่งการที่นอนที่นั่งอันสงบหนึ่งการประกอบความเพียรในอธิจิตหนึ่งนี้เป็นคำสอนของพระผู้มีพระ ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สาริปุตตสูตรข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถีก็สมัยนั้นแล ท่านพระสารีบุตรผู้มีความปรารถนาน้อยสันโดษชอบสงัดไม่คลุกคลีด้วยหมู่ปารภความเพียรหมั่นประกอบในอธิกิจนั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรงอยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคทรงเห็นท่านพระสารีบุตรผู้มีความปรารถนาน้อยอยู่ในที่ไม่ไกลลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้วได้ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าความโศกทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ ผู้มีจิตยิ่ง ไม่ประมาทเป็นมุนีศึกษาอยู่ในคองแห่งมุนีคงสงบ คงที่สงบมีสติทุกเมื่อ สุนทรีสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเจตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถีก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ ที่มหาชนสักการะเคารพนับถือบูชาย้ำเกงทรงได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและกิดานปัจจัยเภสัชบริขารแม้ภิกขุสงฆ์ก็ เป็นผู้ที่มหาชนสักการะเคารพนับถือบูชาย้ำเกงได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและกิลานปัจจัย เภสัชบริขารส่วนพวกอัญญดิรถีปริพาชกเป็นผู้ที่ มหาชนไม่สักการะเคารพนับถือบูชาย้ำเกงไม่ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและกิลานปัจจัยเภสัชบริขาร ครั้งนั้นแลพวกอัญญดิรถีปริพาชกอดกั้นสักการะของพระผู้มีพระภาคและสักการะของภิกขุไม่ได้เข้าไปหานางสุนทรีปริพาชก ปริพาชิกาถึงที่อยู่ครั้งแล้วได้กล่าวกับนางสุนทรีปริพาชิกาว่าดูก่อนน้องหญิงเธอสามารถ เพื่อจะทำประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายได้หรือนางสุนทรีปริพาชกถาม นางปริพาชิกาถามว่าดิฉันจะทำอะไรพระ ผู้เป็นเจ้าดิฉันสามารถเพื่อจะทำอะไรแม้ชีวิตดิฉันก็สละเพื่อประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายได้ ดูก่อนน้องหญิงถ้าเช่นนั้นเธอจงไปสู่พระวิหารเชตวันเนืองๆเถิด นางสุนทรีปริพาชกรับคำของพวกอัญญดิรถีปริพาชก เหล่านั้นแล้วได้ไปยังพระวิหารเช พระวิหารเชตวันเนืองๆเมื่อใดพวกอัญญาเดรัจฉีปริพาชก เรานั้นได้ทราบว่านางสุนทรีปริพาชิกา เห็นคน คนเห็นกันมามากว่าไปยังพระวิหารเชตวันเนืองๆเมื่อนั้นนางได้ เมื่อนั้นได้จ้างพวกนักเลงให้ปรงชีวิตนางสุนทรีปริพาชิกานั้นเสียแล้วหมกไว้ในคูรอบพระวิหารเช่น ในพระวิหารเชตวันนั่นเองแล้วพากันเข้าไปเฝ้าพระเจ้าประเสนทิโกศลถึงที่ประทับครั้งแล้วได้กราบทูลว่าขอถวายพระพรนางสุนทรีปริพาชิกาอาตมาภาพทั้งหลายมิได้เห็นพระเจ้าประเสนทิโกศลตรัสถามว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายสงสัยในที่ไหนเล่า ในพระวิหารเชตวันขอถวายพระพรถ้าเช่นนั้นพระคุณเจ้าทั้งหลายจง ค้นพระวิหารเชตวันครั้งนั้นพวกอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้น ค้นทั่วพระวิหารเชตวันแล้วขุดศพนางสุนทรีปริพาชิกาตามที่ตนสั่งให้หมกไว้ ขึ้นจากคูยกขึ้นสู่เตียงแล้วให้นำไปสู่พระนครสาวัตถีเดินทางจากถนนนี้ไปถนนโน้นจากตรอกโน้น ตรอกนี้ไปตรอกโน้นแล้วให้พวกมนุษย์โพลธนาว่าเชิญดูกรรมของเหล่า สมณะสักยบุตรเถิดนายสมณะสักยบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอายทุศีลมีธรรมเลวทรามพูดเท็จไม่ประพฤติพรหมจรรย์ก็ สมณะสักยบุตร เหล่านี้ถึงกับ ปฏิญาณว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอ ประพฤติพรหมจรรย์พูดจริงมีศีลมีธรรมอันงามความเป็นสมณะของ สมณะศากยบุตรเหล่านี้หามีไม่ความเป็น พรหมของสมณะศากยบุตรเหล่านี้หามีไม่ความเป็นสมณะของ สมณะศากยบุตรเหล่านี้ฉิบหายเสียแล้วความเป็นพรหมของสมณะศากยบุตร เหล่านี้ฉิบหายเสียแล้วความเป็นสมณะของศากยปุตติยะเหล่านี้จักมีที่ไหนความเป็นพรหมของ สมณะศากยะเหล่านี้จักมีแต่ไหนสมณะศากยบุตรเหล่านี้ปราศจากความเป็นสมณะสมณะศากยบุตรเหล่านี้ปราศจากความเป็นพรหมก็ ไฉนเล่าบุรุษจะทำกิจของบุรุษแล้วจักปรงชีวิตหญิงเสียก็สมัยนั้นมนุษย์ทั้งหลายในพระนครสาวัตถีเห็นภิกขุทั้งหลายแล้วย่อมด่าย่อมบริภาษขึงเครียดเบียดเบียนด้วยวาจาอันหยาบคายมิใช่ของสัตบุรุษว่า สมณะศากยบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอายไฉนเล่าบุรุษกระทำจิตของบุรุษแล้วจะปรงชีวิตหญิงเสีย ครั้งนั้นแลเวลาเช้าภิกขุมากด้วย กัน คองพระอันตรวสกถือบาตรและกีวรเข้าไปบิณฑบาตอย่างพระนครสาวัตถีครั้งกลับจากบิณฑบาตภาย หลังพัดแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายในพระนครสาวัตถีเห็นภิกขุทั้งหลายย่อม แล้วย่อมด่าก็ไฉนบุรุษกระทำจิตของบุรุษแล้วจักปลงชีวิตหญิงเสียพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายเสียงนั้นจักหายจักอยู่ไม่นานจักมีอยู่เจ็ดวันเท่านั้นล่วงเจ็ดวันไปแล้ว ก็จักหายไปดูก่อนภิกขุทั้งหลายถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจง โต้ตอบ มหาโต้ตอบมนุษย์ทั้งหลายผู้ที่เห็นภิกขุนั้นทั้งหลายแล้วด่าบริภาษขึงเคียด เบียดเบียนด้วยวาจาอันหยาบคายมิใช่ของสัตบุรุษด้วยคาถานี้ว่าคนที่พูดไม่จริงหรือคนที่ทำบาปกรรมแล้วพูดว่ามิได้ทำย่อมเข้าถึงนรกแม้น คนแม้นที่สองพวกนั้นมีกรรมเลวทรามละไปแล้วย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้าลำดับนั้นแลภิกขุเหล่านั้นเล่าเรียนคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้วย่อมโต้ตอบ พวก มนุษย์ผู้ที่เห็นภิกขุทั้งหลายแล้วด่าบริภาษขึงเคียด เบียดเบียนด้วยวาจาอันหยาบคายมิใช่ของสัตบุรุษด้วยคาถานี้ว่าคนที่พูดไม่จริงหรือคนที่ กระทำบาปกรรมแล้วพูดว่ามิได้ทำย่อมเข้าถึงนรกแม้น คนแม้นทั้งสองพวกนั้นมีกรรมเลวทรามละไปแล้วย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้า มนุษย์ทั้งหลายพากันดำริว่าสมณะศากยบุตรเหล่านี้มิได้ทำความผิด สมณะศากยบุตรเหล่านี้มิได้ทำบาปเสียงนั้นมีอยู่ไม่นานนักได้มีอยู่เจ็ดวันเท่านั้นล่วงเจ็ดวันแล้วก็หายไปครั้งนั้นแลภิกขุเป็นอันมากพากันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่เคยมีมาแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระดำรัส นี้ไว้ว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายเสียงนั้นจักมีอยู่ ไม่นานล่วงเจ็ดวันแล้วก็จักหายไปเสียงนั้นหายไปแล้วเพียงนั้นพระเจ้าข้าลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้วได้ทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า ชนทั้งหลายผู้ไม่สำรวมแล้วย่อมทิ่มแทงชนเหล่าอื่นด้วยวาจา เหมือนเหล่าทหารที่ เป็นข้าศึกทิ่มแทงกุญชรผู้เข้าสงคราม ด้วยลูกศรฉะนั้นภิกขุผู้มีจิตไม่ประทุษร้ายฟังคำอันหยาบคายที่ชนทั้งหลายเปล่งขึ้นแล้วพึงอดกลั้น อุปเสน วังคัตตปุตตสูตรข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวรุวันกันทรกะนิวาปสถานใกล้พระนครราชคฤห์ครั้งนั้นแลท่านพระอุปเสนวังคันตบุตรหลีกเล้นอยู่ในที่ลับได้เกิดความปริวิตกแห่งใจขึ้นอย่างนี้ว่าเป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาของเราเราออกบวชเป็นบรรพชิตใน ธรรมวินัยอันพระผู้มีพระภาคตรัส ดีแล้วเพื่อพรหมจรรย์ของเรามีศีลมีศีลมีธรรมอันงามเราเป็นผู้กระทำบริบูรณ์ในศีลทั้งหลายเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นแน่วแน่เป็นอันดีเราเป็นอรหันตขีณา สพและเราเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากชีวิตของเราเจริญความตายของเรา เจริญลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทราบความปริวิตกแห่งใจของ พระอุปเสนวังคัตตบุตรด้วยพระหัตถ์ ด้วยพระหทัยแล้วทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่าชีวิตย่อมไม่ทำให้ผู้ใดเดือดร้อนผู้นั้นย่อมไม่โศก ไม่เศร้าโศกในที่สุดแห่งมรณะถ้าว่าผู้นั้นมีบทอัน เห็นแล้วไซเป็นนักปราชญ์ย่อมไม่เศร้าโศก ในท่ามกลางแห่งสัตว์ผู้มีความโศกภิกขุ ผู้มีภวตัณหาตัดขาดแล้วมี จิตสงบแล้วมีชาติสงสารสิ้นแล้วย่อมไม่มีภพใหม่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดในพระสูตรต่อไปปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมครับสาธุ สวัสดีครับ